สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็จะมาทำคลิปอ่าเป็นลักษณะ room tour นะคะของห้องเก็บรองเท้าและกระเป๋าแล้วก็หลายๆคนก็ถามกันมานะคะก็ถ้าเกิดว่าตามกันมาใน Instagram เนี่ยก็จะเห็นว่าเพิ่งสร้างบ้านเสร็จนะคะแล้วก็อาจจะได้เห็น process ในการสร้างบ้านที่นี่นะคะที่ออสเตรเลียแล้วก็ย้ายเข้ามาอยู่แล้วนะคะก็มีการตกแต่งซึ่งก็ตกแต่งไปเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าก่อนที่จะดูห้องเก็บกระเป๋าเนี่ยอยากจะให้ดูสองใบนี้นะคะเพราะสองใบนี้ไม่ได้อยู่ในห้องนั้นแล้วก็นี่คือทำคลิปเพิ่มทีหลังนะคะก็ใบนี้นะคะเป็น mini backpack นะคะใบสุดฮิตนะคะน่ารักน่าใช้มากนะคะแล้วก็อีกใบนึงนะคะใบนี้เป็น Neverfull World Tour นะคะเป็นใบสั่งทำซึ่งก็สามารถสั่งสติกเกอร์ได้นะคะแต่ว่าส่วนตัวแล้วนี่คือข้างหนึ่งจะเป็นสติกเกอร์แล้วก็อีกข้างหนึ่งเนี่ยก็จะทำเป็นลักษณะเป็นแค่อักษรย่อของตัวเองนะคะเพราะว่ารู้สึกว่าเวลาไปทำงานอะไรเงี้ยดูแบบไม่เยอะเกินไปดูไม่แบบเด็กเกินไปอะไรเงี้ยนะคะก็เป็นลักษณะสองใบนี้นะคะก็เดี๋ยวก่อนเข้าห้องกระเป๋านะคะจะให้ดูห้องบางห้องของบ้านนิดหนึ่งแล้วกันนะคะบ้านก็ยังตกแต่งไม่เสร็จดีนะคะก็มีบ้านเนาะก็ค่อยๆซื้อค่อยๆแต่งเรื่อยๆนะคะอยากให้ดูห้องนี้แล้วกันเนาะก็ห้องนี้เป็นหนึ่งในห้องรับแขกนะคะห้องนอนแขกนะคะชอบ bedding เขาน่ารักดีนะคะ อันนี้ก็อยากให้ดูนิดนึงเป็น louis vuitton วี ไอ พี Gift นะคะได้เป็นชิ้นแรกจากน้อง เอส เอ หลายปีที่แล้วนะคะทุกวันนี้หลุยเขาไม่ให้แล้วนะคะคงตัดงบประมาณนะคะก็เดี๋ยวมาดูห้องเก็บกระเป๋ากับรองเท้ากันค่ะในห้องกันนะคะเป็นห้องเก็บ รองเท้าและกระเป๋านะคะที่เห็นกันใน Instagram นะคะ ก็เข้ามาห้องจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะความจริงเป็นห้องนอนที่มีห้องน้ำในตัวนะคะเล็กๆนะคะของบ้านหลังนี้นะคะก็จะเป็นโซฟาเนาะที่สั่งทำนะคะความจริงแล้วยังรออ่าก็เรียกคล้ายๆกับ ottoman นะคะที่วางของเล็กๆตรงนี้อันนึงนะคะยังรอ Interior Designer เลือกให้อยู่นะคะ แล้วก็อ่าฝั่งนี้ก็จะเป็นลักษณะเป็นรูปครอบครัวนะคะ แล้วก็อันนี้เขาก็จะเป็นห้องน้ำในตัว ห้องน้ำห้องอาบน้ำในตัวนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ เรียบๆนะคะ มาดูกันนะคะอีกฝั่งหนึ่ง อีกฝั่งหนึ่งที่หลายๆคนชอบถามนะคะก็คือที่เวลาถ่ายแบบไม่รฟี่นะคะแต่เนื่องจากตอนนี้หน้าไม่พอบอกสื่อนะคะยังไม่ได้อาบน้ำนะคะก็ เปิดดูข้างในส่วนตัวแล้วใช้เก็บพวกแบบกล่องนะคะที่ไม่ได้ใช้ของมากกว่านะคะก็จะเป็นแบบนี้ก็จะมีชั้นมีอะไรก็เหมือนกับตู้เก็บเสื้อผ้าทั่วไปนะคะแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็จะเก็บพวก เสื้อ ready to wear นะคะ ของหลุยของ Chanel อะไรพวกนี้นะคะเป็นแบบนี้พวกโค้ทอะไรนะคะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกอะไรนะ Horizon กระเป๋าลากเดินทางของหลุยนะคะอันนี้ชอบมากนะคะ หลายๆคนอาจจะได้โหวตใน Instagram บ้างนะคะ ชอบมากนะคะ แล้วก็ผืนนี้ก็ได้มา catogram นะคะ ที่โชว์ไว้ก่อนนะคะ เป็น น่ารักดีนะคะ เดี๋ยวจะโชว์ของในตู้นิดนึงนะคะการนะคะ อันนี้อาจจะไม่ครบทุกใบ เพราะว่าบางใบอยู่ในห้องนอนนะคะ ก็ใช้เก็บรองเท้านะคะ ข้างล่างแบบนี้นะคะ แล้วก็ฝั่งนู้นก็จะเป็นแบบพวกกล่องที่ใส่ของบ้างอะไรพวกนี้นะคะ จะเป็นพวก เขาเรียกอะไร tag หรือว่า ribbon อะไรเงี้ยที่บางอย่างที่อยากเก็บไว้นะคะ เป็นของที่ระลึกนะคะ แล้วก็ส่วนข้างบนก็จะเป็นพวกกระเป๋านะคะ ก็อย่างนี้นะ ให้ดู หลายคนถามว่าทำไมต้องเก็บ Chanel แบบนั้นนะคะ อย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเราเก็บอีกแบบนึงอ่ะ สายตรงส่วนข้างบนเนี่ย มันจะทับนะคะ คือทุกส่วนใหญ่แล้วตัวเองจะใส่ในกล่องให้เขานอนนะคะ แต่ว่าเนื่องจากว่าออกจากกล่องวางอย่างนี้ก็เลยคิดว่าวางอย่างนี้น่าจะโอเคกว่านะคะ เป็นความคิดส่วนตัวเนาะ อ่า ก็จะเป็นของเล็กๆน้อยๆนะคะ อีกพวกคลัชพวกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ชอบนะตัวเนี้ยแบบเป็นคนชอบ round coin purse มาก ถ้ามีใครมีแบบรุ่น limited อะไรเงี้ยอยากขายนะคะ บอกมานะคะ อยากซื้อเก็บไว้เลยนะคะ Zippy coin purse นะคะ ความจริงแล้วก็คืออ่า ขายไปบ้างหลายชิ้นนะคะ ชิ้นที่ไม่ได้ใช้คือบางทีเวลามีอารมณ์แบบว่าเบื่อๆเงี้ยก็จะขายบ้างนะคะ ตอนนี้นะชอบมากเลยนะจะบอกว่าสองใบเนี้ยนะคะ ของกุชชี่เนี่ย น่ารักใช้ดีนะคะ แล้วก็เวลาเดินน้องน้องลีโอเนี่ยใช้บ่อยนะคะ อันนี้ก็เป็นรุ่นเขาเรียกอะไรรุ่นขนมจีบรุ่นดึกดำบรรพ์นะคะ คือไม่ค่อยได้ใช้แต่ว่าเป็นอ่าเขาเรียกใบแรกที่ซื้อก็เลยยังเก็บไว้อยู่นะคะ อ่า ของเล็กๆเนาะ แล้วก็อันนี้นะคะก็คืออย่างอย่างที่หลายคนทราบนะคะ ไม่ค่อยชอบ Dior นะขนาดนี้แต่ว่า ก็ซื้อมาเนาะก็เก็บไว้น่ารักดีนะคะ ความจริงแล้วไอตัว card holder เขาก็น่ารักดีนะคะ ถือว่าเก็บไว้นะคะ แล้วก็อีกใบที่ยังเก็บไว้ของ Dior เนาะก็คือเป็น อ่า Lady Dior นะคะ ความจริงแล้วก็ยังชอบ Lady Dior อยู่นะคะ มากกว่ารุ่นใหม่ๆของอ่า Dior ที่ออกมานะคะ เราของเล็กๆน้อยๆเนาะรองเท้าอันนี้อาจจะหายไปบ้างเพราะว่าใส่อยู่ข้างล่างวางอยู่ข้างล่างบ้านนะคะ ก็อย่างที่ทราบนะคะ ชอบผ้าใบชอบเอสอ่าเขาเรียก espadrille เนาะแต่ว่า espadrille ก็คือหลายๆหลายคู่ก็ขายไปบ้างนะคะ เพราะว่าไม่ค่อยได้ใส่แต่ว่าที่เก็บเก็บไว้เนี่ยความจริงแล้วนะ คู่ที่ชอบมากที่สุดของ Chanel คือคู่นี้ คู่ที่เป็นสีแบบ ขาวดำคู่เนี้ยนะคะ ชอบสุดละนะ แต่ว่าของที่ใส่มากสุดแล้วรู้สึกว่ามันสวยสุด แล้วก็สบายสุดก็คือของหลุย นะคะ คู่นี้ชอบมาก คือใส่จนดำอยากได้คู่ใหม่คู่นึง <laughs> แต่ว่ามันไม่มีมาแล้วเนาะนะคะ มาดูอีกฝั่งหนึ่งใบนี้นะคะ จะบอกว่าเป็นใบที่สั่งทำของหลุยเนาะ อันนี้ก็สั่งทำแต่ว่านี่คือเป็นอ่ะเขาเรียกอะไร เอช เอ็ม Bag นะคะ ก็คือเคยทำคลิปเก่าๆเนาะ อ่า ไม่ค่อยได้ใช้นะคะ แต่ถือว่าเขาค่อนข้าง special นะคะ แล้วก็ Speedy ตอนนี้ก็เหลือ Speedy อยู่แค่ ยี่สิบห้าสองใบนี่มั้งนะคะ ความจริงอยากได้ Speedy ยี่สิบห้ารุ่นนี้แบบเนี้ยนะคะ แต่ว่าแบบไม่มีลายตัวเอง ไม่มีรายชื่อตัวเองเนี่ย อีกสักใบนะคะ ดูก่อนก็ Chanel นะคะสองใบ คือสีขาวเนี่ยไม่ค่อยได้ใช้นะ แต่ว่า บอกไงเขาสวยอะ่ะ ถ้าขายก็ไม่ได้หาไม่ได้อีกนะคะ ก็เลยเก็บไว้นะคะ คือใช้โอกาสสำคัญจริง ๆนะคะ ตัวนี้นะคะ ยังไม่ได้ทำคลิปเลยเนาะไว้เดี๋ยวว่างๆจะทำให้นะคะ ตัวนี้ก็ยังไม่ทำคลิปเลยนะคะ อยากทำคลิปรีวิวเขาเรียกอะไร Go สี่หรือเปล่าไม่ค่อยได้ใช้นะคะ ถ้าให้ถามจริงๆนะ แนะนำเลยก็คือถ้าอยากซื้อ รุ่นนี้นะ แนะนำว่าอันนี้พูดจริงๆ ซื้อ Chanel พวก classic flap อะไรเงี้ยดีกว่านะคะ แล้วก็ mini pochette นะคะ ส่วนตัวชอบ mini pochette เนาะ อันนี้เป็นรุ่นดึกดำบรรพ์นะคะ ไม่ค่อยได้ใช้นะคะ แต่ว่าเก็บซะมากกว่านะคะ รองเท้านะคะ ส่วนสูงไม่ค่อยใช้เนาะใช้เวลาออกงานจริง ๆนะคะ แล้วก็อย่างที่หลายคนเคยเห็นว่าเคยชอบแบบวาเลนติโนมากนะคะ ตอนนี้เหลือแค่เนี้ยสามคู่นะคะ รู้สึกว่าคู่ที่ใช้สุดคือคู่นี้ คู่ที่ใช้มากสุดนะคือคู่นี้ นะคะ สีนูดเนาะเป็นแบบ patent leather เป็นหนังแก้วแต่ว่าใส่ได้ดีนะคะ คู่นี้เวลาใส่นะคะ มันมันจะบอกว่า cool มากเวลาใส่ทำงาน คนไข้เด็กๆ ชอบมาจิ้มแล้วบอกว่า bees and stars นะคะเขาจะบอกว่ามีน้องผึ้งมีน้องดาวนะคะ แล้วก็บูทเป็นคนไม่ค่อยชอบ ankle boot เท่าไหร่นะคะ ก็มีเป็นรองเท้าเป็นคู่นี้ ของหลุยนะคะ เขาเก๋ตรงส้นเขาเนาะ แล้วก็ไม่สูงมากเท่าไหร่นะคะ ก็ cool ดี แล้วก็แฟลตที่ไม่ค่อยได้ใช้นะคะ อยู่ข้างล่างนี้นะคะ ถามที่หลายคนถามมานะคะ ก็คือตู้เนี่ย ได้มาจากไหนนะคะ ความจริงแล้วเนี่ย ตู้นี้นะคะ เป็นตู้เก็บหนังสือตอนที่อยู่บ้านหลังเก่านะคะ เป็นของไอเคียแล้วก็ต่อเองซื้อเองต่อเองขนเองนะคะ นานมาละเกือบสิบปีได้ละมั้งนะคะ เราก็มาให้ landscaper เขามาทำตัว shelf เพิ่มให้นิดนึงนะคะ ก็ คิดว่าโอเคนะคะ คิดว่าตอนนี้ไม่ค่อยอินพวกกระเป๋ารองเท้าเท่าไหร่นะคะ อาจจะ ปล่อยน้องบางใบเพิ่มนะคะ แต่ก็ยังเป็นคนตัดใจจากของยากพอสมควรนะคะ ก็ หวังว่าคลิปนี้นะคะ คงมีประโยชน์ให้ความบันเทิงหลายๆคนได้บ้างนะคะ ก็ขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามชมคลิปกันมาสำหรับนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ